แท็กซี่พาแดกวันนี้ จะพามาปทุมเส้นสามโคกนะครับ ร้านนี้ข้าวต้มปลาอินทรีอร่อยนะครับ ผมผ่านมาหลายรอบพอดีวันนี้เลยจอดแวะชิมนะครับ นี่นะครับ หน้าร้านนะครับ หน้าร้านนะครับ ถ้ามาจากแยกสามโคกนะครับ เลยมา กลับรถตรงวัดสิงห์นะครับ นี่นะครับกลับรถตรงวัดสิงห์นะครับ เลยคลินิกมิตรไมตรีมานิดเดียวนะครับ จะเจอร้านนี้นะครับข้าวต้มปลานะครับ มีหลากหลายนะครับ หลายเมนูนะครับ แต่ผมชิมข้าวต้มปลาก็อร่อยนะครับ นี่นะครับ ดูเมนูนะครับ นี่นะครับ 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 ร้านนี้เปิดขายมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาข้าวต้มที่จะสั่งแล้วนะครับ นี่นะครับข้าวต้มปลาอินทรีนะครับ อร่อยครับ ชิมแล้วครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับ ดูได้ใน YouTube ค้นหาพิมพ์บุญเหลือโกทอง TikTok ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่แปดแปดเก้าแปดแท็กซี่พาแดกนะครับ จอดปุ๊บกินปั๊บไปปี๊ดซีดซีดอร่อยอร่อยขอบคุณครับ